สวัสดีค่ะ พบกับช่องปุณณภาชาแนลอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่ วันนี้จะมาตอบคำถาม Q&A นะคะ 10 คำถาม ของงาน Delivery ที่ออสเตรเลียนะคะ
คำถามส่วนใหญ่ที่เพื่อนๆนะคะ ถามเข้ามาทั้งในช่อง
YouTube ช่องปุณภาชาแนลแล้วก็ในกลุ่ม Facebook Delivery Australia วันนี้ก็ มารวบรวม 10 คำถามให้กับทุกคนนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะที่จะไปตอบคำถาม Q&A
10 คำถามวันนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อ
จริงชื่อปุณณภาพุ่มบุภานะคะ ตามชื่อของช่องเลยก็คือปุณณภาชาแนล ชื่อเล่นชื่อว่าโฟกัสนะคะ หรือทุกคนสามารถเรียกเราว่าโฟก็ได้ หรือชื่อตามที่ออสเตรเลียก็ชื่อว่าฟิโอนานะคะ ยินดีที่ได้รู้จักกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะ มีหลายๆคนที่ inbox มานะคะ ให้กำลังใจเราว่าติดตามอยู่นะคะ ทำคลิปออกมาเยอะๆ รู้สึกว่าเป็นกำลังใจ มากๆเลยนะคะ ที่ออกมา
ทำคลิปให้กับทุกคน แล้วก็ออกมาแชร์ประสบการณ์ดีๆ ที่จะมาแชร์ในช่องปุณภาชาแนลนั่นเอง วันนี้ก็เป็น feel แบบว่าออกมาคุยกันเมาท์มอย ตอบคำถามละกัน
ก่อนอื่นนะคะ จะมาเล่าประสบการณ์ละกันว่าปกติเนี่ยก่อนที่เรามาอยู่ที่ออสเตรเลีย
ตอนนี้เราอะมาอยู่ที่ออสเตรเลีย 3-4 ปีแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำงานส่งอาหารนะคะ Delivery ทำงานนวดนะคะ แล้วตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ แต่เนื่องจาก ที่เราได้มาเปลี่ยนสายงานนะ ได้มาทำงานส่งอาหารเนื่อง
ช่วงโควิด รอบแรกนะคะ ก็เกิดการล็อกดาวน์ที่ออสเตรเลีย เราก็เลยคิดว่าเอ้ย จะทำยังไงเนี่ย จะอยู่ยังไง เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบทำงาน แล้วก็ชอบหา
อะไรทำไปเรื่อยนะคะ อ่ะ ก็เลยสมัครงานไฟดับ ไฟที่ตึกดับแหละสงสัย จะแบบว่า <coughs> ไม่เซ็นเซอร์ ฉันนั่งอยู่ อ่ะ เอาแบบว่าคุยกัน feel คุยกันนะแบบ <laughs> แล้วก็ทีเนี้ยเราก็แบบว่าช่วงโควิดเราก็เลยสมัครไป Delivery ซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อนเราเขาทำงาน
นะคะ เพื่อนหรือว่า roommate เราเนี่ย เขาทำงานมา 5-6 ปี ส่งอาหารเขาก็แนะนำว่าเนี่ยมาทำ
ดูนะ แต่เราด้วยความเราเป็นผู้หญิงอะเราก็แบบว่ารู้สึกไกลตัวอะไรอะจะไปส่งอาหารบางทีมันก็ดูบึกบึนมากเกินไปนะคะ ก็เลยไม่ได้สนใจแต่ด้วยสถานการณ์ก็เลยต้องทำพอทำแล้วก็รู้สึกว่าโอเคมันก็รายได้ดีนะคะ แล้วก็รอบที่2โควิดรอบที่ 2 เราก็มาเริ่มทำ Uber Eats
เริ่มกันเลยนะคะทุกคนกับคำถามแรกนะคะ งาน Uber วีซ่านักเรียนสามารถทำงานได้เกิน 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือไม่นะคะคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามา ตอบนะคะ งาน Uber สามารถทำงานได้เกิน 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ เนื่องจาก งาน Uber เนี่ยเป็นงานฟรีแลนซ์นะคะ ที่เราอ่ะ จะทำตอนไหนก็ได้ เป็นงานอิสระ คล้ายๆเราอ่ะเป็น partner กับ Uber นั่นเอง
แต่ Uber ก็ให้ข้อจำกัดว่าเรา
ไม่สามารถทำงานได้เกิน 12 ชั่วโมงต่อวัน มาที่ข้อที่ 2 นะคะ ส่งอาหารใช้รถยนต์หรือจักรยาน ไฟฟ้านะคะ ส่งอาหารกับ Uber Eats สามารถใช้ทั้งรถยนต์แล้วก็จักรยาน นะคะ จักรยานไฟฟ้า
คนที่จะขับส่งอาหารแบบรถยนต์นะคะ ต้องมี license ของออสเตรเลียนะคะ ก็คือ driver license ส่วนส่งอาหารแบบจักรยานไม่ต้องใช้ driver license นะคะ แล้วบางคนก็จะถามเข้ามาว่าจักรยานเนี่ยจำเป็นต้องใช้จักรยานไฟฟ้าหรือเปล่า ก็
สามารถใช้จักรยานธรรมดาก็ได้นะคะ แต่แนะนำว่าใช้จักรยานไฟฟ้าดีกว่า เพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่มีเนินค่อนข้างสูงนะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะไปโซนไหน มาต่อกันที่ข้อที่ 3 นะคะ สมัคร Uber Eats ต้องใช้ ABN หรือเปล่านะคะ Uber Eats ต้องใช้ Tax File Number แล้วก็ ABN นะคะ ทั้ง 2 อย่างเลยค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่ 4 นะคะ อย่างรวดเร็วเลย Uber จ่ายภาษียังไงนะคะ ปกติเนี่ยเรื่องภาษีอ่ะเราอ่ะให้ทางเอเจนต์เป็นคนจัดการทั้งหมดนะ ได้ปรึกษากับทางเอเจนต์ที่ทำเรื่องภาษีให้กับเรานะคะ เขาก็บอกมาว่า Uber เนี่ยถ้ารายได้ไม่เกิน 20,000 ดอลต่อปี ไม่ต้องจ่ายภาษีแต่อย่างใดนะคะ แต่ถ้ารายได้เกิน 20,000 ดอลต่อปี จ่ายภาษี 20% ของรายได้นั่นเอง ค่ะ
ก็คือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มาทำงานอ่ะสนใจจะทำงาน Uber อ่ะไม่ต้องกลัวเลยนะเรื่องภาษีอ่ะเพราะว่าสิ้นปีอ่ะเราก็แค่ยื่นภาษีให้กับทาง รัฐบาลของ เราชี้แจงเฉยว่าเราเนี่ยต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่และเรื่องนี้เราสามารถให้กับทางเอเจนต์เนี่ยเป็นคนจัดการได้หมดเลยนะคะ
ภาษีอะทุกคนก็ สามารถผ่อนจ่ายได้นะ ผ่อนจ่ายเป็นเดือนได้ทางรัฐก็ให้เราผ่อนจ่ายได้นะคะ เรื่องภาษี ข้อที่ 5 นะคะ Uber ทำได้รัฐไหนบ้าง จะบอกว่า มีทุกรัฐ ไปอยู่รัฐ South Wales Sydney Melbourne Victoria Queensland Tasmania Western Australia นะคะ สามารถสมัครได้หมดเลยค่ะ เลยนะคะ ปัจจัยอะไรที่ทำให้คนเลือกทำหรือไม่เลือกทำ Uber Eats เช่นบางคนเลือกทำ Uber Eats หรือว่าบางคนเลือกทำร้านอาหารแทนนะคะ ที่เราจะตอบโดยประสบการณ์ของเรามี 3 ปัจจัยนะคะ ปัจจัยแรกก็คือสภาพอากาศนั่นเอง จะบอกว่าสภาพอากาศเนี่ย ที่ออสเตรเลีย ร้อนก็คือร้อน ร้อนและร้อนมาก <laughs> เวลาแบบว่าเราอะไปส่งอาหารน่ะ เราก็ต้องเจอสภาพแดดที่ร้อนนะคะ สิ่งที่ป้องกันก็คือแบบใส่เสื้อแขนยาว หรือว่าใครไม่ได้ worry เกี่ยวกับแดดนะคะ ก็คือ อาจจะมีการไหม้ได้ อย่างเช่นเราเนี่ย ทุกคนสังเกตนะ แขนเราอะ เนี่ยตรงเนี้ยมันขาวใช่ไหม ตรงเนี้ยมันดำ ปกติก็คือสมมติว่าเราจับจักรยาน เนี่ย แล้วตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยมันก็โดนแสงแดดนะทุกคน มันก็เลยไหม้นั่นเองหนาวอ่ะ มันก็คือหน้าหนาวก็คือจะหนาวมาก ลมแรง เราก็ต้องใส่แว่นตาเพื่อ ป้องกันลม แล้วเวลาแบบลมมาทุกคน ตาเราก็จะแห้งถูกไหม ฝุ่นเข้าตาเราฝุ่นเข้าตาแบบ ขับไปแล้วฝุ่นเข้าตา ค่อนข้างที่จะสมบุกสมบันเหมือนกันนะงานเนี้ย ใครที่อยากจะลองทำก็ต้องมาเผชิญ ปัจจัยนี้ และเวลาที่ฝนตกทุกคน สนุกมากมาก <laughs> อันนี้คือ ประชดหรือเปล่า ที่ออสเตรเลียมันจะเป็นแบบอารมณ์อากาศแบบ วันหนึ่ง3ฤดูอะตอนเช้ารู้สึกว่าแบบร้อน พอบ่ายๆฝนตกทุกคนว่า feel ฝนตกก็เหมือน feel แบบว่าเราเล่นเล่นน้ำกลางสายฝนนะทุกคน อันนี้แบบคิดบวกอะเนาะคิดว่างาน Uber ส่งอาหารไม่มีสังคมเพื่อนเท่าไหร่นะคะสำหรับจะมาทำงานที่ ออสเตรเลียเนี่ยต้องเริ่มมาใหม่ๆแนะนำให้ไปทำงานร้านอาหารหรือว่าทำงานอะไรที่มันเจอเพื่อนก่อนน่ะเพราะว่า Uber อ่ะเหมือนแบบเวลาเราส่งอาหารน่ะเราก็ไปตัวคนเดียวแม้
แล้วเราอ่ะก็ไปเจอร้านอาหารเจอเด็กเจอคนที่รับอาหารอ่ะเขาก็ไม่ได้คุยอะไรกับเรามากหรอกเหมือนแบบเราก็ไปยื่นให้เขาว่าแบบเออเนี่ยนะเลขเบอร์นี้นะเขาก็ให้อาหารเรามาแล้วเราก็เออไปถึงเจอลูกค้าก็คือแบบอ่ะส่งอาหารใดๆก็คือไม่ได้คุยอะไรกันเท่าไหร่
และก็ปัจจัยข้อที่ 3 ที่เราคิดมานะ ก็คืองาน Uber อ่ะมันเป็นงานฟรีแลนซ์ใช่ไหมทุกคนมันเป็นงานอิสระ เพราะฉะนั้นอ่ะมันการทำงานอ่ะมันอยู่ที่ตัวเราเลย อยู่ที่ตัวเรา คือถ้าเราขยันเราก็ได้เงินเยอะแต่ถ้าเราขี้เกียจขึ้นมาเราก็ได้ ไม่ได้รายได้นั่นเอง ค่ะข้อที่ 7 นะคะ เวลาทำงานช่วงเวลาไหน สำหรับงาน Uber ก็อย่างที่บอกไปนะคะ สามารถทำงานได้ 24 ชั่วโมงแต่วันหนึ่งไม่เกิน 12 ชั่วโมงต่อวันข้อที่ 8 นะคะระยะเวลาการสมัครนานไหม ระยะเวลาการสมัคร Uber นะคะหลังจากที่เราส่งเอกสารเรียบร้อยแล้ว checklist ทั้งหมดที่ Uber ต้องการเรียบร้อยแล้ว 1-2 วันก็ผ่านถ้าไม่ติดเอกสารไม่ติด ปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะคะเมื่อทุกคนผ่านงาน Uber แล้วให้รักษา Account ให้ดีๆนะคะ อย่ามีปัญหากับลูกค้า อย่าส่งอาหารผิด อย่าส่งอาหารช้า แล้วก็อย่ามีปัญหากับร้านอาหารนะคะเพราะจะบอกว่า Uber เนี่ย บล็อก Account ง่ายมากทุกคนต่อกันที่ข้อที่ 9 Vivo Check คืออะไร ตอนที่เราสมัครเนี่ยเขาก็บางคนอ่ะจะมีให้กรอก ทำ Vivo Check นะคะ Vivo
เช็คก็คือเป็นเช็คที่ checklist นะคะว่าใช้ตรวจสอบการทำงานของต่างชาตินั่นเองนะคะ หรือว่าผู้ที่มีวีซ่าทำงานจำกัด ซึ่งเวลาเราสมัคร Uber อะเราก็ต้องกรอกรายละเอียดของ Vivo Check เข้าไป เขาก็จะเช็คประวัติของเราประวัติของเอกสารประวัติของวีซ่าของเรานะคะ
ข้อที่ 10 นะคะ รายได้Uber จ่ายเงินให้เรายังไงนะคะเป็นวันหรือเป็นอาทิตย์ Uber จ่ายรายได้ปกติจ่ายเป็นอาทิตย์นะคะเขาจะโอนให้เราทุกวันจันทร์หรือวันอังคาร แต่เราสามารถเพื่อนๆหรือน้องๆเนี่ยร้อนเงินอยากจะได้เงินวันนั้นเลยทาง Uber สามารถกดเงิน ให้เงินน่ะเข้าวันนั้นได้เลยนะคะ ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ Q&A 10 ข้อวันนี้นะคะกับคำถาม
งาน Uber นะคะ วันนี้ก็มาตอบให้กับทุกคนแล้ว
ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ คอมเมนต์ใต้ที่ YouTube ช่องปุณภา Channel หรือว่าเข้าร่วม พูดคุยกันได้ที่ Delivery Australia นะคะ เป็นกลุ่มที่เราสร้างขึ้นมาเป็นกลุ่มสาธารณะนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบนะคะ มีคอมเมนต์
ใดๆทั้งสิ้นอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติม หรือว่า
แชร์ ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็มีอะไรที่อยากจะอัปเดต อยากจะแชร์
เรื่องราวดีๆให้กับทุกคนก็จะออกมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะลืมติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องปุณภา Channel ให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย ฝากอีกหนึ่งเรื่องนะคะ อย่าลืมสมัครลิงก์ปุณภา invite you to ทำงาน Uber นะคะ อย่าลืมนะ